พระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิต
สวัสดีครับน้องๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ศาสนาน่ารู้ วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องความสำคัญของศาสนากันนะครับ มาดูกันสิครับว่า ศาสนานั้นมีความสำคัญอย่างไรกับชีวิตประจำวันของเรากันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยครับ น้องๆครับ ศาสนาในประเทศไทยนั้นมีหลายศาสนานะครับ เพราะประเทศของเรานั้นไม่มีการบังคับว่าจะต้องนับถือศาสนาอะไร หรือให้อิสระในการนับถือศาสนานั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธศาสนา ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม หรือศาสนาอื่นๆ ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แต่ทำไมเราถึงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้หรอครับ เรามาดูคำตอบกันครับ เพราะถึงแม้ว่าเราจะแตกต่างกันด้วยศาสนาที่เรานับถือ แต่ทุกๆศาสนานั้นย่อมสอนให้ทุกคนเป็นคนดี มีความเมตตา มีความรักต่อผู้อื่น และมีความสามัคคีกัน น้องๆครับ เนื่องจากพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ นับว่าเป็นรากฐานที่สำคัญของวัฒนธรรมไทยเลยแหละครับ วิถีชีวิตของคนไทยส่วนใหญ่นั้นก็เกี่ยวข้องกับศาสนา ซึ่งสามารถสังเกตง่ายๆจากการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เราลองไปดูตัวอย่างกับเรื่องราวต่อไปนี้กันนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดยาวของครอบครัวเพลิน พ่อกับแม่จึงพาเพลินไปเยี่ยมคุณลุงที่ต่างจังหวัด เก็บของกันเสร็จหรือยังจ๊ะ แม่กับลูก
เสร็จแล้วจ้ะพ่อ
ถ้างั้นเราออกเดินทางกันเลย มากันถึงแล้วเหรอ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะคุณลุง
โอ้โห หลานเพลินโตขึ้นเยอะแล้วนะเนี่ย แถมไหว้สวยซะด้วย ใครสอนมาเนี่ย น่ารักมากลูก เพลินรักษาสิ่งอย่างนี้ติดตัวไว้นะลูก
ทำไมต้องรักษาล่ะคะ
ก็เด็กสมัยนี้หลายคนลืมการไหว้การทักทายแบบที่เป็นวัฒนธรรมไทยกันไปเยอะ ลุงเห็นแล้วก็เสียดาย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงพาไปวัด หลานพลอยจะได้เห็นว่าคนที่นั่นเขายังรักษาวัฒนธรรมไว้ขนาดไหน อ้าว เลยคุยซะเพลินเลย มาเหนื่อยๆกันขนาดนี้ขึ้นมากินน้ำกินท่ากันก่อน น่าปลื้มใจมากเลยนะครับที่มีเด็กสนใจและปฏิบัติตามวัฒนธรรมอย่างเช่นน้องเพลิน น้องๆครับวัฒนธรรมของไทยส่วนใหญ่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนานะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆจากเรื่องราวในชีวิตประจำวันอย่างเรื่องของกิริยามารยาทเช่นรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพผู้ใหญ่ หรือไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเคารพเช่นการไหว้ การสวดมนต์ การกราบ หรือการเข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆเช่นการทำบุญตักบาตร การเวียนเทียน วัฒนธรรมเหล่านี้ทั้งหมดนี้ถือเป็นรากฐานมาจากเรื่องพระพุทธศาสนานะครับ
ไม่เพียงแต่กิริยามารยาทด้านอุปนิสัยพระพุทธศาสนาก็มีส่วนนะคะ เพราะชาวพุทธส่วนใหญ่รู้จักปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม มีจิตใจเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือแม้กระทั่งการต้อนรับแขกผู้มาเยือนเป็นอย่างดี อย่างเช่นในเรื่องราวเมื่อสักครู่ที่คุณลุงต้อนรับครอบครัวของน้องเพลินเป็นอย่างดีสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นรากฐานที่มาจากพระพุทธศาสนาค่ะ
เรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่มีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เรายังมีเรื่องราวเพิ่มเติมอีกไปดูกันเลยครับ เรามาติดตามเรื่องราวของพัดกันนะครับว่าครอบครัวของพัดสัมพันธ์กันอย่างไรกับพระพุทธศาสนา
พัด เป็นอะไรไปลูก แม่เห็นนั่งทำหน้างงๆอยู่นานแล้ว
เรื่องการบ้านครับคุณแม่ พอดีคุณครูให้การบ้านมา แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจเลยครับ
ครูสั่งว่าอย่างไร ไหนลองบอกการบ้านที่ครูสั่งให้แม่ฟังหน่อยสิจ๊ะ
ก็คุณครูบอกให้ยกตัวอย่างมารยาทไทยที่มีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนานะครับ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจ
มารยาทไทยที่มีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนามีเยอะแยะเลยลูก อย่างเช่น การพูดก็ถือว่ามารยาทไทยที่มีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนานะลูก
แล้วมันสัมพันธ์กันยังไงล่ะครับ
ก็อย่างเช่น มารยาทสอนให้เราพูดจาไพเราะ แล้วก็ไม่พูดโกหก ซึ่งก็ตรงกับหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาไงลูก
จริงด้วยครับ ทำไมผมนึกไม่ออกนะ ถ้าอย่างนั้นผมขอตอบแบบที่คุณแม่บอกได้ไหมครับ
ได้สิลูก
ที่แม่พัดสอนอย่างนั้นถือว่าถูกต้องเลยแหละครับ พระพุทธศาสนาเปรียบเสมือนรากฐานของวัฒนธรรมไทย และพระพุทธศาสนายังมีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก เช่น ทำให้คนไทยมีมารยาทที่ดี
พระพุทธศาสนานั้นมีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันของเราหลายด้านเลยนะคะ อย่างเช่นด้านมารยาทไทย คำว่ามารยาทไทยหมายถึงกิริยาท่าทาง วาจาที่สุภาพเรียบร้อย แบ่งเป็นมารยาททางกาย และมารยาททางวาจา มารยาททางกาย เช่นการไหว้ การกราบ การยืน การนั่ง ควรนั่งด้วยความสำรวม การกิน กินด้วยความเรียบร้อย ไม่มูมมาม กินอย่างสำรวม การแต่งกาย ควรแต่งกายให้สะอาดสะอ้าน เรียบร้อย ถูกกาลเทศะ ส่วนมารยาททางวาจา เช่นพูดสุภาพไพเราะ พูดแต่ความจริง และละเว้นจากการพูดโกหกนินทา มารยาทต่างๆเหล่านี้ล้วนมีรากฐานมาจากหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันในด้านอื่น กับเรื่องราวต่อไปนี้กันเลยค่ะ
เรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่มีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เรายังมีอีกเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราว ส่วนจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ไปดูกันเลยครับ ที่ห้องเรียน ระหว่างเรียนวิชาพระพุทธศาสนา น้องพลอยสงสัยเรื่องที่เรียนเลยถามคุณครูการดา
คุณครูคะ เมื่อวานหนูเปิดหนังสือดูเรื่องศาสนาที่เราจะเรียนในวันนี้ หนูเห็นภาษาแล้วงงมากเลยค่ะ
พลอยไม่เข้าใจตรงไหนคะ
ก็ตรงตัวหนังสือจะมีตัวกลมๆจุดๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
ครูเข้าใจแล้วค่ะ ภาษาที่พลอยพูดถึงเขาเรียกว่าภาษาบาลีค่ะ นิยมใช้มากในเรื่องของสุภาษิตคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนาค่ะ
ค่ะคุณครู
จริงอย่างที่ครูการดาบอกเลยค่ะน้องๆ ภาษาไทยที่เราใช้ในปัจจุบันนั้น ส่วนใหญ่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤต ซึ่งมาจากพระพุทธศาสนาค่ะ อย่างเช่นชื่อคนหรือชื่อสถานที่ก็มักจะมีภาษาบาลีและสันสกฤตสอดแทรกอยู่ด้วยค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างชื่อที่เป็นภาษาบาลีกันนะคะ เช่น วิชัย สมพร วัชระ วิเชียร เป็นต้น เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าศาสนานั้นมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข นอกจากนั้น ศาสนายังเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย เช่น ประเพณีทำบุญตักบาตร ประเพณีไหว้ครูเป็นต้น เพราะฉะนั้นศาสนิกชนที่ดีก็อย่าลืมตั้งใจปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือนะคะ สำหรับตอนนี้ได้เวลาไปร่วมสนุกกับกิจกรรมฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิดกันแล้วค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ
ศาสนาใดสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ทุกศาสนา
ภาษาไทยได้รับอิทธิพลมาจากภาษาใด ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต
ประเพณีใดของไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา การทำบุญตักบาตร ข้อใดได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา การกราบไหว้
เอาละค่ะน้องๆ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ดูสิคะว่าทำถูกกันกี่ข้อ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง คำตอบที่ถูกต้องคือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ
ศาสนาใดสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี คำตอบก็คือทุกศาสนาจะมีหลักธรรมคำสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ภาษาไทยได้รับอิทธิพลมาจากภาษาใด คำตอบคือ ภาษาไทยได้รับอิทธิพลมาจากภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต ประเพณีใดของไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ได้แก่การทำบุญตักบาตร ข้อใดได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา คำตอบก็คือการกราบไหว้เป็นการได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับเรื่องความสำคัญของศาสนา ครั้งต่อไปเราจะมาเรียนรู้ถึงศาสนาอื่นที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตกันนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ